สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะใน Entertain Night Live อยู่กับออนพัทธิราค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ มาอัปเดตอาการป่วยค่ะของไอซ์ปรีชญากันอีกสักนิดดีกว่า เพราะว่าเราก็มีการรายงานติดตามข่าวมาโดยตลอดเลยนะคะ หลังจากเธอถูกส่งเข้า ICU ค่ะ เพราะว่าหายใจอ่อน หัวใจเต้นอ่อน เหตุเพราะว่าความเครียด แล้วก็ปัญหารุมเร้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาการทุกอย่างดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ มีเพื่อนๆทั้งในแล้วก็นอกวงการค่ะแวะเวียนไปเยี่ยม ส่งกำลังใจให้ไอซ์เรื่อยๆรวมถึงแฟนคลับเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ส่งกำลังใจแล้วก็อวยพรว่าขอให้ไอซ์เนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไวๆนะคะ รับงานเร็วๆ เพราะว่าทุกคนก็คิดถึงผลงานของไอซ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับทางคุณแม่บังออน คุณแม่ของไอซ์นะคะ คุณแม่เองเนี่ยก็เปิดเผยค่ะว่าตอนนี้ คุณหมออนุญาตให้ไอซ์กลับมาพักผ่อนต่อที่บ้านได้แล้ว เพราะว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ คุณหมอเองเนี่ยก็ยังให้ดูแลนะคะ เรื่องของความเครียดรวมไปถึงการพักผ่อนรวมถึงนะคะ ก็ให้ยาคลายเครียดนะคะ ยาช่วยให้หลับเนี่ยมาทานด้วย แล้วอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็ต้องมาพบกับคุณหมอเพื่อนัดตรวจอีกครั้งหนึ่ง ส่วนฝั่งอาการป่วยของคุณแม่นะคะ ที่เป็นมะเร็งที่ตับก็เตรียมเข้าการรับการรักษาตามลำดับค่ะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะนัดทำ MRI อีกครั้งหนึ่งต่อจากนั้นเนี่ยก็ต้องรอคุณหมอสรุปนะคะว่าจะดำเนินการรักษาอย่างไรต่อไปค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องส่งกำลังใจนะคะ นอกจากให้ไอซ์แล้วเนี่ยก็ให้คุณแม่บังออนแล้วก็คุณพ่อด้วยเพราะว่าครอบครัวเองเนี่ยก็โอ้โหต้องการกำลังใจไม่แพ้กับไอซ์เลยเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะมาที่เรื่องราวร้อนๆอีกหนึ่งเรื่องของพี่หนิงปณิตากันดีกว่า พี่หนิงเนี่ยก็มาบอกถึงสาเหตุนะคะ ที่ตัดสินใจต้องโพสต์รูปมือที่ 3 ที่ทำให้ครอบครัวต้องพังค่ะ ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยเขาก็บอกเลยนะว่าเหนื่อยเหลือเกินกับเรื่องนี้ค่ะ
หนิงยังยืนยันว่าสิ่งที่หนิงทำหนิงทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าไม่ถูกใจใคร อันนั้นน่ะ มันนอกเหนือเกินกว่าสิ่งที่หนิงจะรับได้
เมียหลวงใจเด็ดหนิงปณิตาย้ำชัดมีสติไม่ได้ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบที่ออกมาโพสต์รูปสาวมือที่3ทำชีวิตคู่กับสามีตีทะเบียนจินจรินพังไม่เป็นท่าเพียงแค่ต้องการแก้ข่าวให้หลานสาวหลังมีเว็บไซต์หนึ่งโพสต์รูปผิดพร้อมเขียนข่าวพาดหัวแรงจนถูกวิจารณ์ยับจึงเป็นเหตุให้ต้องออกมาโพสต์รูปสาวคู่กรณีกับสามีลงโซเชียลก่อนเปิดใจแบบ Exclusive กับนายตะเทนว่าจะฟ้องก็ฟ้องมาแต่อย่าดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
คุยนานค่ะคุยนานคุยกับทั้งทางทนายความเองปรึกษาเองกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะคะก็หนิงก็ตัดสินใจว่าโอเค ในเมื่อติดต่อคุณจินไม่ได้หนิงก็โพสต์เพื่อต้องการแก้ข่าวให้กับหลาน
เรากลัวไหมกับการที่แบบจะถูกฟ้องกลับเพราะเรื่องนี้
ไม่ค่ะตะกี้หนิงก็ยกมือไหว้ขอเขาไปทีนึงละว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นเรื่องระหว่างคุณ กับหนิง อย่าไปลากใครที่แบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาเกี่ยวด้วยเลยถ้าอยากจะทำอะไร มาทำที่หนิงคนเดียว จัดการที่หนิงคนเดียวต่อให้หนิงจะรู้จักเขาเหล่านั้นหรือไม่รู้จักเขาเหล่านั้น ถ้าคุณทำอะไร หนิงจะออกโรงปกป้องทุกคนเอง
คุณแม่หนิงใจกว้างออกปากพร้อมให้สามีนั้นออกโรงช่วยเหลือสาวคู่กรณีหลังเจ้าตัวใช้กฎหมายคุ้มครองเมียหลวงฟ้องละเมิดเรียกค่าเสียหายบุคคลที่3คุณแม่ใจเด็ดบอกเหนื่อยแล้วอยากจบค่ะ
หนิงเองหนิงก็คุยกับทางคุณจินนะว่า คุณก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบในการช่วยเหลืออะไรเขาหน่อย เรื่องมันก็จะได้แบบจบเร็วๆมันเหนื่อยจนมันไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วว่าจริงเรื่องราวเหล่านี้ไม่มีใครอยากเกิดหรอก แต่เมื่อเกิดแล้วเทิร์นให้มันเป็นเรื่องที่ดีฉะนั้นมุมบวกๆของหนิงในอนาคตคือหนิงก็ไม่ต้องมาทนหรือมาเจอกับเรื่องอะไรที่มันแย่ๆ
ส่วนเรื่องของความรู้สึกลูกสาวน้องนิรินทร์คุณแม่หนิงบอกชัดตอนนี้ทุกอย่างโอเคกอดออกปากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เจ้าตัวแล้วก็ลูกสาวเสมอค่ะ
พี่หนิงคือ strong มากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ทุกเรื่องเนี่ยผ่านไปด้วยดีแล้วก็จบลงอย่างราบรื่นนะคะ ส่วนตอนนี้ไปอีกหนึ่งบ้านกันดีกว่าค่ะ กับบ้านของเป้ยปานวาดนะคะ คนนี้เนี่ยน้ำตาคลอกลางวงสัมภาษณ์เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นห่วงแล้วก็กังวลนะคะ เรื่องของสุขภาพของลูกสาวน้องปาลินค่ะ
ก็ภาวนา ก็ภาวนา คือ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ คือถ้าคิดว่า อยากเป็นแทนได้ไหม ไม่อยากให้ลูกเจ็บ
ใจคนเป็นแม่ถ้าเจ็บแทนได้ก็ยอมค่ะนางร้ายลูกสองเป้ยปานวาดหลังลูกสาวน้องปาลินวัย5 ขวบเตรียมเข้ารับการผ่าตัดต่อมอะดีนอยด์และทอนซิลเนื่องจากต่อมดังกล่าวโตขึ้น 90% เบียดช่องทางเดินหายใจเหลือเพียง 10% เท่านั้นแต่ก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดน้องปาลินดันมีอาการแก้วหูจะแตกร่วมด้วยจึงต้องเลื่อนวันผ่าตัดออกไปเพื่อรักษาแก้วหูให้ดีขึ้นก่อนค่ะ
ทุกคนไม่ได้สงสัยว่าเป็นอะไร แต่เราอะ เฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ปกติ นั่งระบายสีก็หายใจแรง ก็เลยเอ๊ะ คุยกับคุณพ่อคุยกับทุกคนนะคะคุยกับผู้ใหญ่ทุกคนผู้ใหญ่ทุกคนก็บอกไม่มีอะไรแต่เราอะด้วยความที่พี่โปรดเป็นมาก่อนก็พาไปเช็คก็ จริงๆด้วยอย่างที่เราคิด แต่เราไม่ได้อยากให้เป็นสืบเนื่องน่าจะเป็นจากภูมิแพ้มากกว่าค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องมีก่อนผ่าตัดน้องก็จะต้องมีการตรวจเลือดว่าสรุปว่าน้องแพ้อะไร หลังจากนี้ก็จะต้องแบบหลีกเลี่ยงมันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องวางยาสลบให้ลูกเองอะค่ะ เป็นคนกอดลูกไปที่เตียง แล้วจะต้องเป็นคนให้ลูกดมยา ซึ่งอันนั้นน่ะแค่ของพี่โปรดอะ ถึงทุกวันนี้เราก็เจ็บปวดหัวใจมากๆแล้ว แต่พอแบบ ต้องกลับมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกอะ โอ๊ยเรารู้แหละว่าทีมแพทย์อะเก่งแต่ใจคนเป็นแม่เนาะ
และเร็วๆนี้แม่เป้ยก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากแฟนละคร เพราะหลังจากหายไปเกือบปีก็กลับมาเล่นซีรีส์อีกครั้งประกบหนุ่มสอนรามและจอยศิริลักษณ์ค่ะ
หัวอกคนเป็นแม่เนาะเห็นลูกเจ็บก็คือเจ็บยิ่งกว่านะคะก็ขอให้น้องปรินหายไวๆนะคะจะได้สดใสให้แฟนๆได้ติดตามกันเหมือนเดิมต่อไปค่ะตอนนี้ไป move นะคะไปคุยกับหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่าหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ค่ะเจอตัวทั้งทีก็ต้องดึงตัวมาถามหน่อยซิว่าความรักตอนนี้เนี่ยกับสาววิววรรณรทเป็นยังไงบ้างยังหวานฉ่ำ happy กันดีอยู่หรือเปล่าคะ
จะไม่ให้สงสัยว่าคู่รัก 5 ปีเจษ เจษฎ์พิพัฒน์กับวิววรรณรทส่อแววรักเราได้ยังไง เพราะจู่ๆที่ผ่านมา 3 เดือนก็ไร้วี่แววรูปคู่ใน IG ที่เคยหวานกันตลอด ซึ่งก่อนที่ข่าวลือจะไปไกล ฟากสาววิวถึงกับต้องรีบออกมาคอมเมนต์ชี้แจงว่าที่ผ่านมาต่างคนต่างทำงานหนัก รูปคู่ก็เลยไม่ได้โพสต์เท่านั้น เช่นเดียวกับหนุ่มเจษที่ยืนยันอีกเสียงว่าความสัมพันธ์ยังหอมหวานเหมือนเดิมจ้า
ก็เข้าใจทั้งคนที่สังเกต แล้วก็ อยากจะให้เข้าใจเราด้วยว่า ไม่ว่าง <laughs> ผมเห็นด้วยนะ คือเขาก็แค่ตอบให้เรื่องมันจบอะไม่ต้องแบบไปคิดไปยืดยาวว่าแบบเลิกกันเดี๋ยวเป็นอักษรย่ออะไรอีกไม่เอา พอเขาตอบไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ดีหรือผิด ก็รู้สึกว่ามันก็ดีแล้วแหละที่เราได้พูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คบกันแล้วก็ ถือว่าเราเป็นในโหมดนั้นถือว่าเราเป็นคนธรรมดาแล้วกัน ไม่ได้จำเป็นต้องมาบอกว่าแบบเอ้ยไม่เลิกกันแล้วก็ลงรูปคู่ให้คนเห็นอะไรเงี้ยครับแล้วพอมีโอกาสเข้ามาเราก็ทำมันอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องมาติดว่าแบบเอ้ยมันต้องเจอกันนะจะไม่รับงานเพื่อจะได้มาเจอกันอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นความคิดที่ไม่ได้เป็นของคู่เราอะอย่างคู่เราคือถ้ามีงานทำไปเลยก็เจอกันในวันที่ว่าง
แม้ช่วงนี้จะทำงานเยอะหนุ่มเจษบอกว่าไม่ใช่เป็นการวางแผนเก็บเงินเตรียมมีข่าวดีเร็วๆนี้ เพียงแต่เป็นโอกาสที่ทั้งคู่ปฏิเสธไม่ลงจริงๆค่ะ
ก็แค่งานยุ่งก็เลยไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าก็ยังรักกันดีอยู่นะคะยังไม่มีข่าวดีเร็วๆนี้นะแต่คู่นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะคะต้องไปถามซะหน่อยสำหรับออมสุชากับแฟนหนุ่มว่ารักกันจนใกล้จะถึงวันวิวาห์แล้วหรือยังคะ
คบกันเข้าปีที่ 6 ไม่แปลกที่หลายคนจะลุ้นว่าคู่รักคู่หวานสาวไซมินิออมสุชากับแฟนหนุ่มแอมพิธานจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานเมื่อไหร่ ซึ่งตอนนี้สาวออมก็อายุปาเข้าไป 35 ปีแล้ว เจ้าตัวยอมรับว่าที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกับหวานใจเรื่องอนาคตบ้าง ตอนนี้ก็รอแค่ให้ฝ่ายชายนำมาเซอร์ไพรส์แบบมีช็อตซึ้งๆหวานๆเหมือนคู่อื่นเขาบ้างอะ
ถ้าวันหนึ่งเขาคุกเข่าเราก็รู้สึกแบบว่า
ก็ต้องไม่ทำให้เสียใจ
แต่งตัวสวยรอเลยไหมเผื่อวันไหนไม่รู้
ทุกวัน
มันมีความระแวงไหมช่วงนี้ก็ ข่าวกันแบบโอ้ ถี่จัง
ไม่มีเลยอยากให้เป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดเขาจะทำอะไรอะออมรู้อยู่แล้วค่ะเพราะเขาไม่มีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วค่ะเขาทำไม่เป็นค่ะไม่คาดหวังเลยค่ะแบบไม่มีความแบบว่าเธอจะต้องทำอย่างนี้ให้ฉันนะต้องทำอย่างนี้เหมือนคนนั้นคนนี้ค่ะไม่มีเลยค่ะคือรู้สึกว่าอยากมีชีวิตที่มีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆก็โอเคแล้วค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราเหมือนเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กกว่าเราเป็นน้องกว่าเราก็ไม่อยากเป็นคนที่กำหนดกฎเกณฑ์หรืออะไรเพราะว่า ภาระในชีวิตของพี่เขาแบบการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะมีภาพใหญ่มากกว่าเรา เราเหมือน follow เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นแบบ feel เพ้อฝันบางทีแบบ เออถ้าเรามีลูกกันเราชื่อนี้ดีไหมแบบเป็นแบบจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าอ๋อได้ๆ
แต่ฉันแต่งเนี่ยฉันก็พร้อมมีลูกอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่แต่ว่าก็ต้องดูฤกษ์ด้วยเฮ้ยทำไมไปไกลจังเลยอะ
แม้โมเมนต์ขอแต่งงานจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้สาวออมประทับใจสุดๆ ต่อไปยิ้มไปก็ที่ได้แชร์ภาพใกล้ชิดกับนักแสดงฮอลลีวูดระดับโลก ทอมครูซในงาน gala premiere ภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible ที่ประเทศเกาหลีใต้ สาวออมน่ะเขาอวดไม่หยุดถึงช่วงเวลาที่ได้สบตาทักทายกับซุปตาคนดังค่ะ
เล่าสิว่ามันกี่วิกี่วิตรงนั้นกี่วิ
หล่อมาก เป็นนาทีได้ไหมอะ <laughs> หลายนาทีอยู่นะก็ไม่คิดว่าจะได้ถ่ายกับเขาแบบใกล้ชิดขนาดนั้นนะคะหน้าก็คือดูแบบดูสาวแตกมาก <chuckles> แบบว่า ทำอะไรไม่ถูก
สารอะไรไหม
มีค่ะทอม I love you I love you ทอม ทอมก็แบบฉันจะพูดอะไรดีแบบอ๋อไม่หรอกค่ะก็บอกว่าเราชื่นชมผลงานเขาแล้วเรามาจากเมืองไทยแล้วเรามาเพื่อ support Mission Impossible นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นดีด้าดีใจขนาดนี้สาวออมออกปาก คนที่ตื่นเต้นหนักกว่าเจ้าตัวเห็นจะเป็นหนุ่มแอมหวานใจสุดหล่อ เพราะทันทีที่รู้ว่าแฟนสาวกระทบไหล่ซุปตาคนดัง ก็รีบไปคุยโวให้เพื่อนๆรู้ด้วยละค่ะ
ก็ขอให้มีวันวิวาห์ไวๆแล้วกันนะคะพี่ออม เอาไปต่อกันกับคนใกล้กันบ้างดีกว่าค่ะ พี่หมีแขของเรานั่นเองนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปเปย์ใครมาเห็นบอกว่าหมดเป็นแสนเลยค่ะคุณผู้ชม รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยมาขอความเห็นใจค่ะ เรื่องที่หลายคนวิจารณ์นักกีฬาไทยด้วยค่ะ
ขอพูดในฐานะแม่ยกของสาวๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยค่ะ พิธีกรอารมณ์ดีรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น หลังทีมลูกหนังสาวไทย ผลการแข่งขันไม่ถูกใจแฟนๆ จนทัวร์ไปลงที่นักกีฬาหลายคน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักกีฬาค่ะ
ท้ายสุดแล้วก็ ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันแหละฮะว่าอยากจะเล่นให้มันดีที่สุดทำให้ได้ชนะมากที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายสุดแล้วความเป็นจริงมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องชนะทุกทีม กีฬาก็ให้ดูเป็นเรื่องสนุกสนานไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใครอยากวิเคราะห์อะไรก็วิเคราะห์ได้ แต่ก็จริงๆแล้วก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่ ค่อนข้างโอเคเพราะว่าบางทีมันมีผลต่อสภาพจิตใจอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ส่วนในฐานะสายเปย์หมีแขบอกว่าทุกวันนี้ทำงานหาเงินมาก็หมดไปกับการอัดฉีดและเลี้ยงดูน้องๆ ซึ่งตนไม่ได้ซีเรียส เพราะถือว่าเอ็นดูในฐานะแฟนคลับวอลเลย์บอลคนนึงค่ะ
น่าจะแสนกว่าแล้วมั้ง
หรอแค่เพียวคนเดียวนะ
น่าจะหมดเป็น เพียวก็เกือบอะไรเงี้ย
เออแล้วน้องๆคนอื่นอีกยิบย่อยเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่
ใช่ ถ้ารวมค่ากาแฟอะไรอีกก็น่าจะเกินแสนเหมือนตอนที่ทัดดาวเจ็บเราก็ไม่ได้บอกใครที่น้องมาถึงเงี้ย จริงๆอ่ะวันนั้นเราไปเราตั้งใจเราเอาเงินใส่ซองไปเฮ้ยแนนเก็บไว้นะช่วงรักษาตัวแนนอยากกินอะไรแนนกินเต็มที่
และช่วงนี้ที่ดูอิดโรยซึมๆไป เจ้าตัวบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ก็เพราะโหมงานหนักละครหลายเรื่องเร่งปิดกล้อง เวลาพักผ่อนก็เลยน้อยลงนั่นเองค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ 11 โมงครึ่งกับ Nine Entertain นะคะ วันนี้ออนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ